ไอติมครับรถไอติมวันนี้เป็นรถไอติมที่ทำมาจากโมเดล SketchUp นะครับวันนี้เรามาลองขับกันเลยดูครับ เพื่อนๆสามารถนำโมเดล SketchUp เข้ามาทำเป็นรถได้นะครับ เพียงแต่ว่าสามารถเข้าไปเรียนฟรีที่หน้าช่องนะครับ ผมสอนไว้อย่างละเอียดที่หน้าช่องมีทั้งหมดสิบเอ็ด คลิปนะครับ รวมคลิป สิบสอง นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปเรียนฟรีที่หน้าช่อง YouTube ตามสัญลักษณ์ตามลิงก์ YouTube ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำรถขับได้อย่างลักษณะเอาชนก็ไปทั่วเลยนะครับ สามารถสร้างมุมมองต่างๆได้นะครับ ซึ่งผมทำขึ้นสอนขึ้นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเท่านั้นเองนะครับ ชนแล้ว ไหนรถสปอร์ตเหรอ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับที่มานำเสนอในวันนี้นะครับ ไว้มาติดตามว่าพรุ่งนี้ผมจะทำรถอะไรกันนะครับ หรือวันต่อๆไป ขอบคุณครับ ไอติมครับรถไอติม ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ติดตามข่าวฟุตบอล รวมถึงเรื่อง TikToker ชื่อดัง และสำหรับท่านที่สนใจงานออกแบบตกแต่งภายใน งานสถาปัตย์หรืออยากเรียน สาม ดี Max และ Unreal Engine ก็สามารถติดต่อได้เช่นกัน ขอบคุณครับ